เออลุงลุงลุงครับ
เออ
ไอ้ไทยโทรมา
ว่า
กำลังมาหา
อ้าวเหมือนมีใจที่รอก่อนก็ได้เออ
รอแป๊บนึง
อ่ะรอก่อนรอก่อนรอก่อนเหมือนเด็กมันมีใจว่ะไอ้เหี้ย
มาหน้าบ้านจันทร์อังคาร
มีใครหิวข้าวหรือเปล่า
เออว่ะลุงเทพ
ลุงเอาเปล่า
เอาสิบสี่
เออ
แต่ไม่ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟกูจะบอกให้มันถึกมากเลยนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไทยมันมีฟงมีแฟนติดหญิงเหี้ยอะไรหรือเปล่า
โหมันวันมันเสเพอยู่คนเดียวอะลุง
เสเพหมายถึง
ขายเนื้อของมันอะ
เหรอใครสนใจบ้างอะกูก็ชอบอะนะมันเคยว่ากูเป็นดวดขาวอะแล้วกูกัดฟันจัดเลยอะ
มันรั่วไทยอ่ะก็ชอบมันได้อยู่ลุง
แต่บ๊อบอะ
โอ้ยบ๊อบอีกนานไม่เอาอะเหี้ยแก๊งกูไม่ใช่ซ่องไอสัตว์ที่จะเข้าและออกได้ตลอดไม่เอาแก๊งกูเป็นเหมือนซ่องเลยเหี้ยเข้าออกเข้าออกเข้าออกไอสัตว์
ใหญ่ปะ
อ้าวมันมาแล้วเนี่ยลุงดูดิ
สภาพ
มันจะเบิ้ลขึ้นมัน
เฮ้ยกูจะเอากูจะเอาคนอย่างนี้เข้าแก๊งจริงเหรอ
เออสภาพมัน
มึงมาใครไอทิมเหรอว่ามากับไอทิมว่ะ
ทีมไทยครับ
ทิมไทยโม่ทอง
อะไรของมึงสองคนเนี่ยหืมว่าไง
ผมมาตามที่นาสกอตโทรตามฮะ
อ่ะได้ทิมอ่ะ
ผมมาด้วยครับ
มาส่ง
ใช่
ส่งเฉย
ไม่ส่งครับ เขาอะไรไม่รู้
ๆอะไรมึงเนี่ย
ทีมอยากไปด้วยเหรอ
หรือว่าทีมอยากมาด้วยอ่ะ
แม่ให้พี่ผมพูดก่อนดีกว่าครับ
อ่ะพูดมา
ผมว่าไงนะลุงผมยังไม่ทราบเรื่องเลยว่า
ดีเลยวะ
คือ
น้าโทรมา
เป็นแล้วนะ
ยังไม่ได้เกิดเรื่องเลย
ก็วันนั้นลุงอยากคุยกับมันอะผมเลยบอกมันทิ้งไว้
เฮ้ยทำท่าดีๆเหี้ยอย่าเพิ่งเอากันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอาที่อื่น
มึงไปเหยาก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไทยเสียงเบา
ฮัลโหลครับ
มึงเคยว่ากูเป็นหนวดขาวถูกต้องไหม
ใช่ฮะ
เขาบอกว่า พี่ไดบอกว่าเอาหัวงอกเป็นชนะตุ
ฮะ
ก็พี่พูดตอนนั้น
เกิน
สนใจเข้าแก๊งไหม
คือลุงตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาไง
อ่า
ผมเพิ่งเข้าเข้ามาได้เข้าเข้าเล็กๆน้อย
อ่า แล้ววันไหนจะมีเวลางั้นรอมีเวลาไว้ค่อยเข้ามาคุยหรือว่ายังไง เอาถือว่ากูถูกใจในตัวมึงอะ
ๆถูกใจซะด้วย
และไอ้ทีมอะ
แต่ตอนนี้พี่บ๊อบเขาก็กำลังจะไปอยู่กับลุงนี่ครับ
ใช่
โอ้ยเหี้ยมันเข้ากูเป็นซ่องเลยสัตว์
ฮะ
กูมันเข้าแก๊งกูออกเข้าแก๊งกูออกเป็นว่าเล่นเลยกูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยมันอ่ะ
อันแน่
กูจะปล่อยหางมันอยู่แล้วเนี่ย
พี่บ๊อบเขาบอกว่าถ้าเขามาอยู่กับลุงเขาก็เลยบอกว่าให้ผมกับพี่ไทยคอยดูดูที่ดีจีไหมครับ
หมายถึงอะไรคือที่ดีๆของมึงอะ
ที่ดีจีครับที่ดีจี
ดีจีลุงแก๊ง
ใช่เขาบอกว่า
เนี่ยถ้าถ้าถ้ากูจะให้จะให้ถ้ากูเลือกนะกูเอาพวกมึงมายังดีกว่าไอ้บ๊อบอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบ๊อบปะตัวปัญหาเลย โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆนะกูบอกไว้ก่อน ถ้ามอบโอกาสนี้ให้แล้วก็ไม่เอาแล้ว ถ้ามึงปฏิเสธ
บ้านดาว
เอ้ยไอ้ไทย
พี่จะเป็นดาว TikTok ห้าวิวห้าแสนวิว นี่ เขียนไทยได้มาลือเหินนี้ตายแน่นอน มาแล้วไทยได้มาลือ
ไอทีมมึงอะ
นี่ครับ
กูชอบมึงนะ
อ่า ตำนานแม็กกินคน ผมมองขึ้นไปบนฟ้า กินคนแล้วเล่าที่เจ้าพูดอย่างนี้ เฮ้ยกูชอบมึงว่ะอยู่กูปะไทย
ผมชอบมันรั่วดีวะ
สองสองตัวปั่นจิตเลยอ่ะบอกเลย
แม็กกินคน กูชอบฉายาที่ว่าแม็กกินคน
เฮ้ยเฮีย พวกทำเฮียอะไรกันเนี่ย เอาไงดีๆสองคนมึงอะกูมีเวลาไม่น้อยไม่เยอะนะ
เฮ้ยไม่ผมแล้วแต่พี่เว้ย
ยังไงไทย
กูบอกเลยนะมึงเข้าง่ายแต่
ไม่ผมผมอยากผมอยากผมอยากรู้ว่าที่ผมไปถ้าผมไปพี่ไทยสองคนผมเป็นเด็กฝึกงานหรือเปล่าครับ
ยาก เฮ้อแลกสัญญาตายเหมือนเดิม
เข้าง่ายตายออก
ใช่เข้าง่ายคือตายเท่านั้นถึงจะออก ไม่มีแล้วไอ้เหี้ยแก๊งกูไม่ใช่ซ่องแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบ๊อบมันทำให้พวกกูเสียระบบเนี่ย ออกมันแตกหน่อเลยสัตว์
ผมละถือความความตัดสินใจพี่
แม็กกินคนมันยังระแวงแม็กกินคนอยู่
ไอเรื่องแบบนี้มันไม่ปล่อยฉุบไม่ได้เลยพี่
ไอ้ไทยมึงก็หันไปดิเวนบอกอีกชุบเลย
อย่าไปเป่ายิงฉุบเข้าแก๊งเลย
ฝืดใจกันนะวะเนี่ย
ผมนัดตัดสินใจพี่
เฮ้ยเพื่อนมึงมีเยอะนะในเนี้ยกูบอกเลย เนี่ย
เพื่อนที่ไม่ได้มาก็เยอะนะครับ
อะ
อย่างน่านอย่างเงี้ย ลุง ใจมันจริงเหรอครับ ผมพูดกับมันเนี่ย ถามแล้วถามอีกมันพูดอะไรนี่
เอออะไรอะหมูมึงอะ
ไม่รู้ครับ
โอ้ย
ไอ้น่านไม่อยู่เหรอไอ้น่านอ่ะเอามาอีกตัวนึงอ่ะพอดีเลย
เอ้ยแพ็คสองพอแพ็คสามมันเยอะไปกูยังไม่รู้จักเลยกูรู้จักแค่สองตัวบาทนี้
เฮ้ยสองตัวห้าร้อยครับ
โอ้ย
ตั้งดีอ่ะพวกมึง
เออว่าไง
พี่
ตั้งดี
นั่นแหละพี่
ไทยเด้
เรเบลครับก่อนเหรอไปรักครับก่อนกันเหรอโอเค
เยอะมากเลยพี่เรเบลพวกนั้น
เออเราก็จะเยอะเหมือนกัน
ครับ
เราก็จะเยอะเหมือนกัน
อะไร
ตอนนี้แก๊งเราจะมีกี่คนวะไอ้สม ถ้าไอ้สองตัวเนี้ยเข้ามา
ผมได้หมดเว้ย
ถือว่าน้อยมากนะลุงจำนวนแก๊งของเราตอนนี้
ไม่เพราะว่ากูตัดไอ้ริชาร์ดออกไปแล้วตอนเนี้ยเอ้ยพี่โนมาว่ะ
พี่โนมา
เฮ้ย
พี่โนสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับกูเหยียบเหยียบทะลุโลกอีกแล้วกูไม่รู้ใครด่าพ่อกูอีกแล้วมาเก็บมอเตอร์เวย์ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงสองคนมึงเอาไงเนี่ยมึงคุยหลังบ้าน
ไม่ได้มีข้าวยัง
เราจะเราจะมองหน้าพวกนั้นไม่ติดนะ
ไม่บททดสอบของผมมามีให้พวกแม่งอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัว ไอ้บอยไอ้สกอตโดนไปแล้วครับ ตอนเนี้ยแค่เหลือไอ้หยอยไก่สามตัวบาทเนี่ยผมจะพาไปถล่มดีจี ให้อาวุธหายหมดเลยอาวุธหายสามคนน่ะพวกมันทำหาย
ผมสองคนตัดสินใจกันแล้วลุง
ว่า
ไอ้ทีมที่มึงพูดกับกูตรงนู้นพูดว่าไงนะ
กุญแจ บี เอฟ ให้ใคร
เข้ามา
เข้าคนเดียวเหรอหรือไง
เอ้ยต้องสองเลยมาขนาดนี้แล้วต้องสองแล้ว
ใช่
บีเอฟก็ของพวกมึงไงมึงก็เอาคืนไอ้บ๊อบไปแค่นั้นเอง
ไอ้แล้วมันจะเหมือนตำนานที่เขียนไว้หรือเปล่าครับ
ไม่เหมือนกูเปลี่ยนบทให้
เอาเรียกไทยมา
ขี้เกียจคิดหน่อยขี้เกียจคิด
เทม
ขี้เกียจคิดโลใหม่แล้ว
รู้จักไหมหนังสือเล่มเก่า
วันนั้นนี่ผมตีนไก่หน้าผากเลย พูดเถอะลูกพี่เอ้ย
ไปครับ
โอเค
เออมามามา
ผมไม่มีค่าแหวนนะครับลุง
ไปต้องไปสอง
เดี๋ยวพวกกูออกให้
ได้เหมือนครับลุง
โอเค ไปสอมจับมันเซ็นกระดาษ
แน่นปัก
ไอ้เซิร์ฟพามันขึ้นไปข้างบน
มึงเรียกพระเจ้าดิไอ้สองตัวมึงเรียกพระเจ้าลงมาดิ
ไอ้ไทยเมื่อก่อนมึงพูดดังกว่านี้จะไปพูดในลำคอวะฮะ
พอดีช่วงนี้ฝนมันตก
ไอ้ไทย มึงปั่นการาบูได้ยับเลยนะ
ไม่ใช่ลงมือเฮ้ยเออพูดผิด
เจ้าลงมือเลยครับ
สักพักนึงตาย
แก๊งไอ้บ๊อบอะมันคือโรงเรียนของกูไอ้สัตว์กูบอกให้
ถ้าผมหายไปไม่ต้องสงสัย
เตรียมเตรียมเตรียม JK อ่ะ
หมู่บ้านไทย
มันเป็นแผนมันหรือเปล่าครับมันกะมายึดอำนาจแก๊งเราเปล่าพี่
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้สองตัวเหี้ยนี่มันเยอะแล้วเหรอ
เกินครึ่งแล้วพี่ ตอนนี้มันเกินครึ่งแล้วนะ
เออวะ
พวกมันเกินครึ่งแล้วนะ
ธนาคาร เอ็กซ์ ดี จี อ่ะตอนเนี้ยกูต้องใส่ ดี จี ไว้ข้างหลังไหมหลัง
ลุงลุงรู้ไหมครับว่าพวกผมคุยกันว่า
ว่า
ทุกวันนี้เหมือนลุงซื้อนักเตะพวกผมเลยอะ
ใช่
ใช่ไปทีละคนสองคนคนสองคน ตายหามั่งอยู่มั่งใครบอกอยู่จันทร์อังคารสบายใจนะมันบอกว่าตายหาตายโหงกันนะกูไม่รู้เนี่ยมองหน้าจะติดติดกันเมื่อไหร่
ไปไอ้โสไปเรียกพระเจ้ามาใส่แหวนด้วยมันแล้วไปเปลี่ยนเสื้อผ้าพวกมึงอะไปจะไปรีเบลแล้วปีหกปีห้ากันยัง
ยังครับผมขาดหมื่นหนึ่งครับ
ไอ้ไทยปีห้า
ปีห้าละ
ไอ้ไทยปีห้าแล้วครับ
โอเคมีมีมีอะไรบ้างไอ้ไทย
มีแต่หลามกับปืนนะ
เย็ดเย่
โอ้ยได้อยู่
ได้อยู่ซื้อนักเตะที่คุ้มค่าไอสัตว์เมสซี่กับโรนัลโดมาแล้วว่ะ
เอาอะลาถึงนะครับ
ถามผมอะครับมีอะไรมั้ง
มึงอะมีอะไร
มีเอวครับมีเอว
เตรียมไว้
เก็บไว้โยกกับคนที่ใช่เนี่ย
กูชอบมึงกูชอบมึงว่ะ
จะรั่วว่ะพี่
ไอโสไปเรียกพระเจ้ามาใส่แหวนได้มันสองแสน
ไอทีมมีอาวุธอะไรไอทีม
อะผมมีปลาฉลามนี่ใช่
สวย
ไอสัตว์เสียบกูทุกวันไอ้เหี้ย
เป้าหมายของเราคือโดนคนทั้งเมืองกระทืบ
เฮ้ยวันนั้นผมไม่สบายพอดี
อะไรเหรอ